ฮั่นแน่ แน่นอนครับที่ถือในมือลุงช่างคือไม้ เพราะนั้นคลิปนี้เราจะคุยกันเรื่องของ ไม้ เอาตั้งแต่ไม้ที่เอามาใช้ ในการทำบ้านทำเรือนเลยแล้วกันจนถึงไม้เฟอร์นิเจอร์นะครับเพราะเคยมีคำถามแล้วลุงช่างมานึกดูเราไม่เคยพูดถึงเลยนะว่าไอ้ไม้ตกลงมันมีชนิดอะไรบ้าง MDO MDF อะไรต่างๆ วันนี้มาทำความรู้จักกับชนิดของไม้ต่างๆ ที่ใช้ในงานก่อสร้างกัน ตามมาดูกันครับ ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ อ่ะส่วนแรกก่อน ลุงช่างแยกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆอย่างนี้ก่อนว่าเอาไม้มาทำเป็นบ้านเรือน หมายถึงว่าเป็นโครงสร้างเลยเป็นตรงเป็นหลังคาเป็นพื้นเป็นฝาเป็นเสานะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งไม่ได้เอามาทำเป็นตัว หลักของบ้าน แต่เอาไปใช้ทำพวกเฟอร์นิเจอร์ built-in ก็แยกเป็น2กลุ่มเอากลุ่มแรกก่อนกลุ่มแรกแน่นอนครับไม้ที่เอามาทำโครงสร้างไม่ต้องไปพูดถึงอย่างอื่นเราต้องใช้ไม้จริงถ้าจะใช้ไม้นะครับคงต้องใช้ไม้จริงนะครับและไม้จริงที่เราจะใช้ไม่ใช่ทุกไม้นะครับย้ำเลยว่าต้องเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับเพราะเราต้องการคุณสมบัติหลายๆอย่างที่จะต้องเอามาทำโครงสร้างเช่นแน่นอนมีความแข็งแรงไม้เนื้อแข็งชื่อมันบอกอยู่แล้วนะครับมันก็มีความแข็งแรงกว่าไม้ชนิดอื่นๆนะครับแล้วมันก็ต้องมีความทนทานต่อการใช้งานทนแดดทนฝนได้ในระดับที่พอสมควรเลยแหละแน่นอนครับเวลาเราเลือกไม้ถ้าเอาเป็นว่ามีสตังค์ซื้อนะเราก็จะดูชนิดสีลวดลายด้วยเพราะการที่เราใช้ไม้เราต้องการส่วนนี้มาโชว์ด้วยเช่นกันทีนี้ไม้เนื้อแข็งในบ้านเรานะลุงช่างย้ำนะครับในเมืองไทยนะ เราใช้ไม้อะไรกันบ้างนิยมก็คือไม้เต็งไม้แดงไม้รังไม้ตะแบกไม้ตะเคียนทองเห็นไหมว่าสังเกตไว้ว่าเราไม่ค่อยเอาไม้สักมาทำเป็นโครงสร้างมันสวยจริงนะครับมันแข็งแต่ค่อนข้างเปราะถ้าเทียบกับไม้ที่ลุงช่างบอกมาทั้ง5ชนิดนั้นทีนี้รู้แค่นั้นพอในแง่โครงสร้างนะครับส่วนไม่ต้องไปรู้ต่อว่าต้องใช้ไม้ขนาดกี่นิ้วกี่อะไรเนี่ยถ้าจะเอาขนาดนั้นมันก็จะมีแบบมาตรฐานหรือว่ามีการออกแบบคำนวณได้นะครับไม้เนี่ยคำนวณโครงสร้างได้นะครับเขามีค่ากำลังมีอะไรต่ออะไรคำนวณได้เหมือนออกแบบเหล็กออกแบบคอนกรีตได้เลยนะครับเพียงแต่ค่ากำลังค่อนข้างต่ำถ้าเทียบกับเหล็กกับคอนกรีตตอนหลังๆเราไม่ค่อยได้ใช้และที่สำคัญคือมันแพงและเป็นของหายากอ่ะจบโครงสร้างไปแล้วเอาแค่นั้นแหละแต่ตัวนี้ต่างหากที่หลายคนถามมาและอยากรู้ว่าลุงช่างคะหนูเรียกเข้ามาทำ built-in ค่ะทีเนี้ยช่างเอาไม้เข้ามาหนูว่าไม่รู้ว่ามันคือไม้อะไรมันคืออะไรแล้วอะไรมันดีกว่าเอ้ยมันมีได้ยินชื่อ particle ได้ยิน MDF ตกลงมันมีไม้อะไรบ้างในงาน built-in แล้วประเภทไหนดีกว่าหรือประเภทไหนดีกว่าหรือดีมากที่สุดหรือดีน้อยที่สุดอ่ะต่อจากนี้เราจะพูดถึงไม้ที่เรามาใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ลุงช่างจะไล่เรียงจากตัวที่ถือว่ามีคุณสมบัติดีสุดไปยันคุณสมบัติที่ ด้อยที่สุดนะครับ ตัวแรกก่อนถือว่ามีคุณสมบัติดีสุดนะครับ แพงสุดก็อาจจะสวยสุด แต่บางคนบอกไม่ถ้าไม่ได้ชอบลายไม้ก็อาจจะบอกไม่ใช่ค่ะหนูไปชอบอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าเป็นแบบเศรษฐีอยากจะโชว์ไม้โชว์ของก็ต้องใช้ตัวนี้ครับ ไม้จริงนะครับในการทำเฟอร์นิเจอร์แน่นอนเรารู้อยู่แล้วไม้จริงก็แพงนะครับ ไม้ทำเฟอร์นิเจอร์ที่เอามาทำสวยก็คือแน่นอนไม้สักไม้แดงไม้ประดู่แต่ว่าจริงๆตัวที่ถูกนำมาใช้มากที่สุดอ่ะคือไม้ยางพาราเพราะว่าหาง่ายราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็เขาไม้แต่ละชนิดก็จะมีลวดลายแล้วก็สีของเขาเอง มีความแข็งแรงตามแต่ละตัวเนี่ยต่างกัน แต่พอว่าทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราไม่ได้ต้องการความแข็งแรงของมันมากเท่ากับทำโครงสร้างบ้าน เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะเลือกเป็นราคาสีสันลวดลาย ข้อเสียของมันก็มีอยู่แล้วนะครับ ไม้เนี่ยทุกตัวตัวแรกเลยลุงช่างพูดถึงได้เลยก็คืออะไรครับปลวกนะครับปลวกนะครับ แล้วก็การดูแลรักษาจะยากนิดนึงทำสีทำอะไรก็ยาก เวลาสีเป็นรอย การเคลือบเงาเป็นรอยก็ต้องซ่อมแซมยากกว่านะครับ แล้วก็มีการหดตัว นะครับ เพราะมันเป็นของจากธรรมชาติอะนะอันนี้ต้องทำความเข้าใจกัน ตัวที่ 2 ถัดมาคือไม้อัดนะครับ ไม้อัดเนี่ยนิยมมากเลย ก็คือการนำไม้จริงนี่แหละครับ มาปอกเปลือกออกแล้วตัดให้เป็นแผ่นบางๆนะครับ แล้วก็เอามาอัดเป็นชั้นๆ อัดให้มันแน่นนะครับ มีกาวระหว่างชั้น จะมีความทนทานคือกันน้ำกันชื้นสูงกว่าไม้จริง แต่ไม่สามารถจะบอกว่าพี่ครับผมเอาไปตากแดดตากฝนได้ไหมมันไม่ได้นะครับ ขนาดนั้นยังไงก็เสียรูปร่างนะครับ แต่อย่างน้อยเรื่องกันความชื้นเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติที่ดีกว่า การยืดหดก็จะน้อยกว่านะครับ แล้วก็เนื่องจากอัดมาเป็นแผ่นนะครับ ก็เหมาะจะเอามาทำตัดต่อทำเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยค่อนข้างเหมาะนะครับ อันที่3นะครับเอาไม้อัดนี่มันแพงไปอ่ะพอดีช่างเขาเสนอราคามาเขาไม่ได้เสนอไม้อัดมาเขาเสนอมาอีกตัวหนึ่งอ่ะถือว่าลองมาจากไม้อัดละกัน ตัวนี้คือไม้ HMR นะครับหรือ High Moisture Resistant Board ตัวนี้เนี่ยก็คือจริงๆมันคือเหมือนกับ MDF นะครับแต่ว่าเขาเอาไปผสมสารกันความชื้นนะครับแล้วมันจะออกมาลักษณะพิเศษคือเป็นแผ่นที่มีสีเขียวนะครับไม้ HMR นี่จะมีสีเขียวช่างจึงมักจะเอาตัวนี้ไปใช้กับบริเวณที่ต้องโดนน้ำหรือมีความชื้นเช่นทำ built-in ตามห้องครัวห้องน้ำ ตัวนี้จะเหมาะทำเฟอร์นิเจอร์ได้อยู่แล้วเพราะ MDF ถูกผลิตมาเพื่อทำเฟอร์นิเจอร์แข็งแรงเพียงพอนะครับดัดเจาะง่ายจำแม่นๆแล้วกันตัวนี้ HMR เนี่ยข้อดีของมันก็คือว่าทนความชื้นได้ดีนะครับก็เหมาะจะเอาไปทำตรงครัวกับตรงห้องน้ำข้อ 4 ครับอันนี้เนี่ยแหละจะเป็นส่วนใหญ่ที่จะถูกนำมาทำไม่ใช่มาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วเรามักได้ยินชื่อนี้บ่อยมากก็คือไม้ MDF นะครับหรือ Medium Density Fiber Board มาทำมาจากอะไรครับมาจากเศษไม้นะครับเอาเศษไม้ นะครับมาอัดนะครับแล้วปิดผิวเนี่ยปิดผิวหน้าของมันด้วยแผ่นลามิเนตหรือกระดาษพลาสติกก็จะทำให้มีสีสันลวดลายความ texture ไปตามตัวปิดผิวมีความละเอียดเรียบสวยตัวนี้นะครับข้อดีของมันก็คือมีผิวเรียบเนียนตกแต่งทาสีได้นะครับเลือกลวดลายได้นะครับสารพัดเลยลายเยอะมากเพราะมันขึ้นกับตัวปิดผิวนะครับน้ำหนักเบาขนย้ายสะดวกราคาไม่แพงข้อเสียมันคือแน่นอนครับไม้ทุกตัวพอ ถ้าโดนความชื้นมากๆก็มีปัญหาแน่นอนนะครับอย่างที่ลุงช่างบอกถ้ากันความชื้นเขาก็ขยับไปใช้ตัวที่ลุงช่างบอกเมื่อกี้นี้แล้วก็จำไว้เลยนะครับไม่ต้องพูดซ้ำแล้วไม้ทุกตัวเนี่ย เป็นอาหารของปลวกได้เสมอนะครับข้อ 5 ตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติค่อนข้างจะด้อยลงมา อ่ะเตือนให้ระวังตัวนี้คือไม้ particle ถ้าเราสั่งทำ built-in หลีกเลี่ยงตัวนี้ ตัวนี้ไม้ particle เนี่ยเราจะพบเห็นได้จากเฟอร์นิเจอร์สำเร็จรูปที่เขาทำมาราคาไม่แพง เพราะตัวนี้มันไม่แพง แต่ว่ามันค่อนข้างไม่แข็งแรง เพราะมันอะไรครับ มันผลิตจากเศษไม้ขี้เลื่อยนะครับ เอามาผสมกาวแล้วก็บีบอัดให้เกิดเป็นแผ่น ปิดผิวด้วยกระดาษพิมพ์ลาย ฟอยล์หรือแผ่นเมลานีนนะครับ ส่วนใหญ่ก็ทำมาจากไม้ยางพารานะครับ ก็คือไม้ยางพาราที่ถูกย่อยนะครับให้เป็นเศษแล้วก็อัดกลับมา มันจึงหาได้ง่ายนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพง แน่นอนมีน้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายสะดวก เรื่องการหดตัวก็ไม่หดเท่าไม้จริง แต่ข้อเสียของมันคือสะสมความชื้นอย่างที่ลุงช่างบอก อาจจะเกิดเชื้อรา แล้วถ้าโดนน้ำไม้ particle จะพองตัวแล้วก็เปื่อยยุ่ยง่ายมาก ลองไปสังเกตซื้อเฟอร์นิเจอร์มา แล้วถ้าเกิดคุณเลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรแล้วหมาฉี่แป๊บเดียวนะครับมันเขาเรียกบวมเลยนะครับบวมเลยอันนี้แน่นอนคนที่เคยใช้จะรู้ รวมทั้งเวลาเราเจาะประกอบ แล้วเวลาเราจะเคลื่อนย้ายโดยการถอดหรืออะไร เวลาเจาะกลับมันจะหลวมละนะครับ บางทีตัวตรงรูที่เราเจาะตรงสกรูเนี่ยก็หวานเลยนะครับ เพราะมันไม่ได้แน่นมากขนาดนั้น เพราะนั้นถ้าเป็น built-in ก็หลีกเลี่ยงตัวนี้ไปใช้ MDF แทนนะครับ หลีกเลี่ยงจาก particle ไปใช้ MDF แทน หรือไม้อัดไปเลยนะครับ อันที่ 6 ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือไม้คอก ไม้คอกก็คือไม้เรานึกภาพออกนะเคยเห็นบอร์ดไม้คอกใช่ไหมครับ สีน้ำตาลที่มีรูพุนเยอะๆนะครับ อันนี้ก็ผลิตมาจากไม้ 100% แต่แน่นอนละเราก็รู้คุณสมบัติมันก็ไม่ได้แข็งแรงนะครับ มันจะเป็นเหมือนเปลือกไม้มากกว่านะครับ ก็มีความยุ่นยุ่นก็มันทำมาจากไม้คอกนั่นแหละนะครับ ส่วนใหญ่เอามาเป็นประดับเป็นตัวปิดประดับทำแผงที่เป็นประดับ แต่ถ้าเห็นเยอะๆคืออะไรครับ ตัวที่เอาไปปิดจุกไวน์นั่นก็คือไม้คอก ก็ส่วนใหญ่เอามาใช้กรุนะครับ เพื่อจะทำให้ห้องเนี่ยไม่สะท้อนเสียง เพราะว่าคุณสมบัติคือมันมีรูพุนถูกไหมครับ เนื้อมันเนี่ยจะมีรูพรุนเพราะฉะนั้นมันจะไม่สะท้อนเสียงเขามักจะเอามากรุเป็นเหมือนแผ่นซับเสียง นะครับก็เลือกใช้เอาแต่ตัวนี้เป็นไม้ eco จริงๆเพราะทำมาจากไม้ 100% นะครับแต่ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับครบละมั้งที่ลุงช่างไปหามาให้ได้นะครับก็ไล่ไม้มาที่ใช้กันอยู่ก็ประมาณนี้แหละที่วนเวียนใช้กันอยู่นะครับก็นึกง่ายๆก็กลุ่มที่ใช้ทำโครงสร้างก็ไม้เนื้อแข็งแหละง่ายๆมะค่าไม้เต็งไม้แดงอะไรก็ว่าไปพอกลุ่มเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ก็จะผลิตจากไม้ยางพารานะครับจะมาบดหรือจะเป็นชิ้นมาเพราะว่าไม้ยางพารามันมีแหล่งที่มาที่ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะปลูกยางพาราพอแก่ก็เอามาทำเฟอร์นิเจอร์ได้แล้วเพียงแต่ว่าตอนทำ built-in ก็ดูนิดนึงว่าเขาเสนอมาเป็น particle หรือ MDF ถ้าเลือกได้ก็เอา MDF หรือถ้าแพงกว่านั้นก็เป็นไม้อัดหรือแพงกว่านั้นที่สุดก็เป็นไม้จริงนะครับก็แค่นั้นเอง ความรู้แบบนี้ รู้แค่นี้พอเราก็สามารถจะทั้งประหยัดทั้งดูแลงานดูแลเงินที่เราจ่ายไปได้ของที่มันคุ้มค่ากลับมาเท่านี้มันก็เพียงพอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามลุงช่างในทุกๆช่องทางสนับสนุนลุงช่างในทุกๆช่องทางเหมือนเดิมนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ